เฮลโหลสบายดีพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนเอฟซีมาทุกคนเนาะพบกับฟาร์มเศร้าเหล่าเนื้อเนาะตอนนี้ฟาร์มเองก็นั่งยุ่เที่ยงเนาะมือนีก็บบุมี่ย่งไล่ฟาร์มชิพาทุกคนมาเบิง่งเขากาเนาะว่ามันสิขคืนหลือบ่อเพราะว่าตังแต่มือเหาลงเข่ากาเนาะก็บบไดมาเบิ่งเลยเฮามาปุกเที่ยงเฮากับบไดแวะเบิงนะ่งเนาะทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งกันเลย คนเนาะเกินขาดเนาะที่แรกฟาร,ร์มก็คิดว่ามันสิบโอกแต่เพราะว่าอันหลังจากมือที่เฮามาไสกาแล้วเนาะเรากับฝนตกนะฝนตกฝนบักแห้งเลยแหละตกโคตรแห้งเลยตกใส่ละกะเม็ดเขาห่าจะกระเด็นออกจากคุ้มเนาะแต่กะโอก๊กถือว่างามงามไรเลยเนี่โคตรงามเลยทุกคนถือว่าเกินขาดเนาะเกินขาดที่ฟาร,ร์มกิดฟาร,ร์มคิดว่ามันิบโบกแต่มันกะโอ๊กนะนี่เลยจะเป็น ่าบรรยากาศแบบนีเนาะเกินขาดเนาะทุกคนปีนี้เราได้กินข้าวแล้วที่แล้วความกระคืดว่ามันสีบอขึ้นเนะาะคร์มกระคืว่าเราตรงไดนมาใส่อีกเท่อนึงบ่อยยังประมาณนี้ฮะนะแต่กะโอเคเนาะชื่อว่าเกินขาดงามไล่ทุกคนอันนี้ก็คือกาเฮาเนาะนี่บ่อน,นันทันจะเมนเฮาทางนะเนาะเฮาทางมาแล้วเฮาจะมาปลุกซาลีเนาะ ลาก็นีเดอเนานะมือนีกามาตัด้าะยาทุ่งหน้าเนาะแล้วก็เกี่ยมขาดไถล,ล้วห่อกัดำหน้ากันเลยอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศอยู่หน้าฟารนะ์มเนาะจะประมาณนี้เดอรตอนนี้แดดก็ออกแหลนะเนาะกี่นีฝนตกอากาศเอาฝฝนตกเล็กน้อยเนาะตกธรรมดา อันนี้ก็ะเม็นของเห่าเนาะห้ากระท่างห้ากระท่างใดไฮหนึงเนาะอันนั้นท่านจะเป็นหนาของข้าเจ้าเนาะก็จะกระทางเลยแลละตัวนั้นท่านก็ะเม็นเนาะเแ่วนี้ตัวที่บบทันทางเลือดตัวที่อย่างบบทันทางก็คือหนาเห่าเนาะทุกคนนี่เลยอยู่ไฮอยู่หนาคือเก้าเนาะทุกคนมือนีกับโบในไปใส่เนาะเที่ยงกันยัง เที่ยงกันอย่างปลูกบอทันแล้วนะทุกคนมีแต่มุ่งรัางกระซี่เนาะกันอย่างไดีปลูกบอนี้ก็อย่างบอแล้วนะห้ากระปูไเด้แต่ซํำนี้นี่เลยโอ้เนาะเที่ยงนี้ก็มี่้วยตอนทามาหอดนะเนาะพ่อกระบอกว่าเอาลูกไปกลวยเมื่อเดิอเนาะเขากับผู้ว่ามี่ย่างอยู่ในนั้นทีเลยเนาะมีกระตุกเป้าทุกคนคิดว่าสิมี่ย่างเนาะมีกระปุกเป้า อันนี้จะเป็นเล็กตะปูที่พอตอกเที่ย,ยงเรือเนาะเขาจะเอากลับบ้านเดอ้อทุกคนเนาะโอ้โหน้ำมันมูทุกคนน้ำมันมูกระปองกระซูชีวิตขนาดเลยม,มีย่างแน่เนาะมีน้ำมีน้ำตาลอันนี้ก็คือน้ำตาลเนาะมีเกลือมีหัวเพิงอีพ่อน่อนี่พ่อกับมีหัวเพิงมี คอนตีอันนี้ก็คือเล็กตะปูมวกนะั่นทุกคนนี่ตัวนี้จะเป็นเล็กตะปูมวกไปแต่แตพอเอาตะปูมาปนนะุ่นเนาะหลักกมีนี่อ๋อบะหมี่ยังเลยขีดว่าสิเมียนได้อ๋อนี่ทุกคนนี่มักอึเนาะมักอ,อืเดอ้อบางอือ่อนเนาะเอาไปใส่เก่งนอเสบแสบเลยพอดีเสแบเนาะคิดขิดออกเมนูตอนแรงที่เราจะเฮ็ดกินแล้วทุกคนเนาะ ก็ไปแวะเก็บยานางแล้วก็ไปเก็บผักขะแยงแล้วก็แกงนอได้เลยนะเก็บใส่นะโอเคนาะทุกคนเดี๋ยวฟาร์มจะเมือกันเด้อนาออันนี้ก็คืออัน,นป่วยที่พ่อให้เอาเมือเน้อขา,าก,กับหมูามีย่งคิดว่าซิมีซีนมีต้นอยู่ในนั้นสุดดอกเตยสุดท้ายกับบมีโอเคนะ้อเดี๋ยวเอาเมือกกันเลยโอเคนาะทุกคนเดี๋ยวเอากับเมือกกันเลยนะ้อกับปีกวยเมือ สำหรับคลิปนี้จะครอบจบเพียงแต่เท่านี้ก่อนเนอะฝากกดไลค์กดแร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาร์มเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อยนาะทุกคนสบายดีบ๊ายบาย